ใจเย็นๆ
ข่อยเฮ็ดจั่งใดข่อยสิได้
ค่ะ
ฉันคูโขบลงโขบของข่อย
ค่ะเพื่อนๆ มาอีกแล้วแม่น้อย พากินพาเลาะคือเก่าล่ะค่ะ โอ้ย ถ้วยแก้วแหม แก้วหยังมาเป็นตาจ้ำแท้นี่ มาเป็นตาคุยแท้นี่ แก้วหยังนี่ แก้วบักเล่นบ่ ตุ้ยมันก็นะ ส้มปลาโดค่ะ นี่ส้มปลาโด
หาปลาก็กินปลา
หาปลากินปลา กินปลาเป็นหลัก กินผักเป็นยา คติของแม่น้อยเนาะค่ะเนาะ คติการเว้าของแม่น้อย ปิ้งปลาค่อโดเด้อค่ะ ค่ะ มากับเพื่อนๆ ค่ะ
ปลาค่อโดนี่ส้มปลาโด
มากับเพื่อนๆ เพื่อนข่อยบ่พาไปไส มาหาแต่สะดุ้งพี่น้องเอ้ย เฮ็ดใดข่อยสิเห็นไสนำเพิ่น ตื่นขึ้นมาพ่อว่อพ่อว่อ ชวนข่อยมาแต่สะดุ้งพี่น้อง บ่ละบ่เฮา มามามา มากินหนัก เอ้ย เอ้ย เจ้าสิไปเอาเจ็ดศอกเก้าศอก แกมันสิไหว ตะเว็นมันจะขึ้นอยู่พี่น้อง ใส่บุตะเว็นทั้งที่ละคือ สีแดงๆ รถก็หลายๆ ค่ะ บรรยากาศ บ้านหยังก็ฮื้อนี่แหมฮื้อ พี่น้อง
ผู้ใดฮู้บอกแหน่
ไผฮู้บอกแหน่ ไซงามบ่ ไอ้บ้านโซ่ค่ะ บ้านโซ่ ไซงาม โอ้ย รถเป็นกาดๆ โอ้ย เหยียบอิหยังกับโทรศัพท์ไว้นี่เฮ้ย เจ็บรวด เบิ่งดูล่ะ ข่อยเหยียบโทรศัพท์เจ้าเด้นี่ ข่อยวางไว้ อื้อหือ
แตกแล้วแตกอีก
ค่าตะไลแตกแล้วแตกอีก ค่ะ อุปกรณ์
แหม มันหมุนอีกเงียบเลย
เอามันรีบ่เฒ่า มันเป็นแป๊บๆ แหม เฮ้ย มันแตกกูแล้วแม่นบ่ ตายบ่ข่อยเหยียบ
แตกทั่วพี่ เจ้ามาเก็บหม่องมันบ่แตกไหม
ใส่บุ
เป็นหยัง
พี่น้อง ย่างคอนเทนต์มึงดู โทรศัพท์เหยียบโทรศัพท์เพิ่นหมุน เฮ็ดให้แม่น้อยสิบ่ได้จกเงินพัน <laughs> บุ้ย มัน
น่ะ ซื้อใหม่ให้อยู่
เบิ่งแน่ ฮอยตีนเหยียบพี่น้อง <laughs> โอ้ย ตายแล้ว สงสารเพื่อนข่อยเด้ เอาใส่กระต่ายไว้เฒ่า
ข้าวขอข้าว
จ้ะ เพื่อนข่อย เพื่อนข่อยกำลังกินข้าว จ้ะ มา กินข้าวกะ ฮะ
เป็นหยังเม็ด
มะม่วง เพิ่นกินก็สิบ่ได้กินนำเพิ่นดอกค่ะ หาแตะเท่นอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังขนของลงพี่น้องเฮา พี่น้องเฮามาจากพุ่นน่ะ
โอ้ย สะออนปลาสุกตา
ค่ะ จบคลิปกันเด้อค่ะทุกคน กินข้าวก่อนแม่น้อย หมู่สิกินปิ้งปลาดุกคอโดบ่ติปลาเลย ข้าตะเท่นหลาย จ้า ทุกคน